รอบรู้เรื่องมะเร็งกับโรงพยาบาลมะเร็งชลบุรี วันนี้เสนอตอน
สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักมะเร็งต่อมไทรอยด์กันนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักกันก่อนว่าไทรอยด์คืออะไรนะครับ ไทรอยด์จะเป็นต่อมไร้ท่อขนาดใหญ่ที่สุดในร่างกายของคนเรานะครับ ตำแหน่งของต่อมไทรอยด์จะอยู่ตรงบริเวณลำคอตรงกลางนะครับ ประกอบด้วยสองข้างเชื่อมกันตรงกลางลักษณะคล้ายผีเสื้อนะครับ ต่อมไทรอยด์มีหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ซึ่งฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยทำหน้าที่ในการ ช่วยในการเผาผลาญพลังงานเพื่อใช้ในร่างกายของคนเรา ซึ่งพลังงานถือเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับที่จะช่วยให้อวัยวะต่างๆ สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพครับ มะเร็งไทรอยด์เกิดจากเซลล์ของต่อมไทรอยด์มีการเจริญแบ่งตัวผิดปกติจนกลายเป็นเซลล์มะเร็งนะครับ ซึ่งเซลล์มะเร็งจะมีการเจริญเติบโตขึ้นในช่วงแรกๆก็อาจจะยังคลำไม่ได้ก้อนหรือมีก้อนขนาดเล็กจนเราไม่ได้สังเกตนะครับ จนระยะต่อมาได้พัฒนาจนก้อนโตขึ้นจนคลำได้เห็นได้ชัดเจนนะครับ และว่าธรรมชาติของเซลล์มะเร็งก็คือว่ามันสามารถที่จะลุกลามแล้วก็แพร่กระจายไปได้นะครับ โดยเริ่มแรกอาจจะกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองบริเวณใกล้เคียง เช่นต่อมน้ำเหลืองที่คอ และก็อาจแพร่กระจายไปที่อวัยวะไกลๆออกไป เช่นปอดหรืออวัยวะอื่นๆได้นะครับ มะเร็งไทรอยด์แบ่งได้เป็นหลายแบบขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการแบ่งนะครับ แต่ถ้าแบ่งคร่าวๆตามลักษณะของพยากรณ์โรคและการตอบสนองในการรักษาจะแบ่งได้เป็นสองชนิดก็คือ ชนิดที่หนึ่ง ชนิดที่ตอบสนองต่อการรักษาได้ดี โดยที่เซลล์มะเร็งจะจับกินรังสีไอโอดีน หรือเราเรียกว่าการตอบสนองต่อการกลืนแร่ได้ดีนะครับ ซึ่ง เป็นกลุ่มมะเร็งต่อมไทรอยด์ที่พบได้บ่อยที่สุดประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโรคมะเร็งต่อมไทรอยด์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ชนิดที่สองนะครับคือชนิดที่เซลล์มะเร็งไม่จับกินแร่รังสีไอโอดีน ซึ่งพบได้น้อยมากนะครับ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของโรคมะเร็งต่อมไทรอยด์ทั้งหมดนะครับ ส่วนสาเหตุการวินิจฉัยและการรักษาโรคมะเร็งต่อมไทรอยด์ไว้ติดตามในคลิปถัดไปนะครับ